สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูส้มเอาแพทเทิร์นภาษาอังกฤษมาเสนอนั่นก็คือ there's no need to ก็คือไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ ตามหลัง to เนี่ยต้องเป็นคำกริยาถูกต้องไหมคะอ่ะสมมุติว่าถ้าครูส้มอยากจะบอกพวกเราว่า ไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องเครียด เพราะภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยาก เครียดภาษาอังกฤษคือ stress หรือ stressed out พอเป็นประโยคก็จะได้ว่า There's no need to stress out. There's no need to stress out because English is not that difficult. อ่ะต่อไปข้อสองนะคะ ถ้าคุณจะบอกเพื่อนว่า ไม่จำเป็นที่ต้องรีบ พวกเรามีเวลาเหลือเฟือ รีบภาษาอังกฤษคือ hurry up หรือ to rush มีเวลาเหลือเฟือคือ plenty of time plenty of time. There's no need to rush. There's no need to rush because we've got plenty of time. ข้อสามนะคะ มันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องทำให้ทุกคนพอใจมีความสุข เพราะว่าคุณก็ใช้ชีวิตแค่ชีวิตเดียวเท่านั้นแหละ To ทำให้ทุกคนพอใจ to please everybody อันนี้เป็นคำกริยานะคะ please คำนี้ พูดยาวๆก็คือ to make everybody happy ก็จะได้ว่า There's no need to please everybody because you only live once. Because you only live once. ไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องรอฉัน คุณอยากจะไปกินก็ไปกินก่อนเลย รอฉันง่ายๆเลยค่ะ There's no need to wake me. อ่ะอ่ะตรงนี้ลืมอะไรไป รอใครต้องเอา for มาคั่นนะคะ There's no need to wait for me. If you want to eat, go ahead. If you want to eat, go ahead. คือว่า go ahead เนี่ยแปลว่าทำไปก่อนเลย ไม่ต้องรอนั่นเองค่ะอ่ะสำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกเลยข้อนี้เป็นข้อแถมนะคะ ง่ายนิดเดียว มันไม่จำเป็นที่จะบอกขอโทษ เพราะว่าเธอไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดนี่นา พูดขอโทษบอกขอโทษนะคะ แปลตรงตัวก็คือ to say sorry หรือ to apologize. There's no need to say sorry. คุณเองไม่ได้รู้สึกผิดนี่ You don't feel guilty หรือ you don't even feel guilty. พูดตรงๆก็คือ you don't even think you're wrong. You don't think you're at fault นะคะถ้าไม่รู้สึกผิดเราจะพูดขอโทษไปเพื่ออะไรนักเรียนคะ แพทเทิร์นตรงนี้นะคะ there's no need to นี้เป็นประโยชน์มากเลยจดไว้ใช้นะ There's no need to จะเห็นแล้วว่าครูส้มเนี่ยพาผันแต่งประโยคได้นับไม่ถ้วน ใครอยากฝึกแบบนี้ไปพร้อมๆกับครูส้ม ฝึกคิดภาษาอังกฤษเน้นความคล่องในการสื่อสารนะคะ สามารถสมัครคอร์สแต่งประโยคล้วนนี้ได้เลยกระซิบดังๆนะคะว่าคุ้มมากเพราะมันเป็นคอร์สตลอดชีพ จ่ายครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีพไม่ต้องเครียดเรื่องวันหมดอายุ There is no need to stress out about the expiration. You can study whenever, wherever you want. ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ ถ้าเป็นประโยชน์ชอบคอนเทนต์แบบนี้อยากให้ครูส้มทำมาอีกนะคะ เม้น M O R E บอกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ